พระพุทธศาสนาก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สมัย ดึกดำบรรพ์แล้ว มีทั้งพระที่ดีพระที่ไม่ดีปนเปกันไปปนเปกันมา พระพุทธเจ้าจึงต้องสร้าง พระวินัยขึ้นมาเพื่อกำจัดพระไม่ดีหรือห้ามปรามพระไม่ดีให้กระทำความดี ในยุคแรกๆนี้พระวินัยไม่มีนะศีลไม่มีศีล227ข้อไม่มีมาบังคับพระ เพราะพระที่บวชนั้นเป็นพระอรหันต์ทั้งนั้น เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ทำอะไรเสียหาย แต่ต่อมามีพวกที่ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ยังมีกิเลสมาบวช นี้ก็ถูกกิเลสหลอกให้ไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมา พระพุทธเจ้าก็เลยต้องมาตั้งกฎห้าม มันมีมาตั้งแต่ยุคพระพุทธเจ้าแล้ว พระที่ปฏิบัติไม่ถูกไม่ควรต่างๆก็ต้องคอยห้ามคอยปรามไว้หรือถ้าโทษหนักก็ให้ลาสิกขาไปให้จับสึกไป ซึ่งสมัยนี้ก็กำลังทำกันอยู่ก็ได้ข่าวไม่ใช่เหรอพระถูกจับสึกไปก็มีเยอะแยะ เพราะทำไม่ถูก กฎระเบียบของพระ งั้นเราก็ต้องอย่าไปเหมาว่าพระทุกรูปที่นุ่งเหลืองห่มเหลืองนี้ เลวไปหมดหรือดีไปหมดเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ตรงผ้าเหลืองอย่างเดียว มันอยู่ที่พฤติกรรมของพระแต่ละรูป ฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักเลือกรู้จักใช้ปัญญา อย่าไปแบบ เหมาหมดเพราะว่าดีก็ดีไปหมด เพราะว่าไม่ดีก็ไม่ดีไปหมดพอเจอพระรูปดีองค์เดียวก็คิดว่าดีไปทั้งประเทศนี้ พอเจอพระรูปไม่ดีองค์เดียวก็คิดว่าไม่ดีไปทั้งประเทศมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก งั้นขอให้เราเปลี่ยนวัดก็แล้วกันถ้าวัดนี้เราไม่ศรัทธาเราก็ลองไปหาวัดใหม่